สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่ที่น้ำตกแก่งสวยธารใสนะคะ ที่นี่เป็นไงคะ โอ้โห สวยไหมนะคะ สมชื่อเขาจริงๆเลย แล้วก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะคะ เพื่อนๆ มาใกล้นิดเดียวสระบุรีแล้วนี่เองนะคะ และที่นี่นะคะ แม้เป็นที่เล็กๆนะคะ อัดแน่นด้วยคุณภาพคับจอ ในราคาค่ากางเต็นท์สุดถูกนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ค่าไฟก็แล้วแต่ท่านจะกรุณานะคะ ส่วนรายละเอียดข้างในนี่จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊หวึ่งกันมาเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ
จากกรุงเทพใช้ถนนมิตรภาพมาเลยค่ะ มาทางสระบุรีอำเภอมวกเหล็ก พอเรามาถึงอำเภอมวกเหล็ก แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางเดียวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเลยจ้า รวมระยะทางทั้งสิ้นก็ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรก็จะถึงแล้วจ้า ใช้เส้นทางเดียวกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีปากคลองวังม่วง เนี่ยพอมาถึงแยกตรงนี้นะคะ ก็ขับตรงเข้าไปเลยค่ะ เราจะใช้เส้นทางเดียวกับพญาเย็นแคมป์ค่ะ เพราะเขาอยู่ติดกันเลยค่ะ พอขับเข้ามาสักหน่อยนะ ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ จะมีป้ายบอกแก่งสวยธารใสติดอยู่นั่น ทางขวามือเราเลยค่ะ ชัดเจนเลย ก็ให้เราขับเลาะรั้วมาจนสุดรั้วเลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลี้ยวขวาเข้ามาตามทางเลย แม่แค่ถนนทางเข้านี่ก็เริ่มฟินแล้วค่ะเนี่ย ถนนนี่ก็เป็นดินค่ะ ขอบก็เป็นดินนะคะ โอ้โห เหมือนนี่ขับอยู่หมู่บ้านชาวเขาเลยนะคะเนี่ย <laughs> อ่ะก็ถึงกันแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ทางฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยเป็นพญาเย็นแคมป์นะคะ ส่วนข้างหน้าเรานี่ก็เป็นแก่งสวยธารใสกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันแล้วก็ไปรับจุดกางเต็นท์กันเลยนะจ๊ะ ก็จะมีสวัสดิการร้านค้าเล็กๆนะคะ เป็นของเจ้าของที่ขายของไว้ให้เราเลยนะคะ และก็จะมีทางลงนะคะ ให้เราขับรถลงนะคะ แล้วก็จอดรถลงของกันได้ที่นี่เลยค่ะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆจะกางเต็นท์นะคะ อู้ยสะดวกสบายค่ะ โถบรรยากาศที่นี่ดีเวอร์เลยค่ะ
น้ำเนี่ยใสมากเลยนะคะเพื่อนๆ มาจากเขาใหญ่นะคะไหลลงมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยน้ำตกมวกเหล็กนะคะ เป็นเส้นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ ให้เล่นกันชิวๆอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ มีมุมกระโดดนะคะ ให้เด็กเนี่ยกระโดดเล่น แล้วก็มีมุมของแบบตื้นๆนะคะ ให้เด็กเล่น มีมุมว่ายน้ำ โอ้โห มีทุกมุมว่างั้นเลยนะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เฟิร์น มอสเนี่ยโอ้โห ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย
อืมที่นี่นะคะ เราได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบใกล้ชิด มีเฟิร์น มีมด มีน้ำใสๆให้เราได้เล่นนะคะ ร่มรื่นทั้งวันเลยค่ะที่นี่ มาแคมปิ้งนะคะ เราก็อยากจะได้มาพักผ่อนกับธรรมชาตินะคะ พาคนที่เรารักมาทำอะไรกินกัน พูดคุยกัน มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง <laughs> เจ๊หวึ่งเนี่ยคิดว่านะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดของการพักผ่อนแล้วล่ะค่ะหนีเมืองหนีโควิด หลบฝุ่นมาเข้าป่าก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณธรรมชาติค่ะ ขอบคุณเจ้าของสวนที่ยังคงรักษาพื้นที่ดีๆไว้ให้เราค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆจอดรถตรงนี้หรือจอดรถข้างบนนี้ก็ได้นะคะ
มันจะแบงนะ
ลานกางเต็นท์ของที่นี่นะคะทุกเต็นท์คือจะติดหน้าน้ำหมดค่ะทุกคนจะอยู่ติดน้ำหมดแล้วก็ความจุของลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะยี่สิบหลังเท่านั้นค่ะก็อยากให้แบบว่าอยู่กันแบบสบายๆนะเจ้าของเขาบอกเจ๊หวึ่งมาแบบอยากให้เพื่อนๆคิดว่าที่นี่เหมือนบ้านตัวเองเลยทีเดียว เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาไปดูสวัสดิการร้านค้าเล็กๆแล้วก็ห้องน้ำข้างบนนะคะตามเจ๊หวึ่งมาเลย ขายอะไรมั้งคะเนี่ย
ก็เล็กๆน้อยๆฮะเล็ก
อ๋อ มีอะไรเหมือนสิบบาทจะเป็นลูกชิ้นเนาะ
ๆก็ลูกชิ้น
ใช่ไหมคะ
มีส้มตำลูกชิ้นแต่วันนี้คนขายไม่อยู่
อ๋อเนี่ยค่ะก็จะมีส้มตำมีลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีนี่ค่ะน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะคะ และมีถ่านด้วยเหรอคะ ถ่านมีขายไหมคะ
ทานแล้วแต่ลูกค้าเตรียมให้ลูกค้าได้
อ๋อ อ่าเตรียมไว้ให้ได้อีกโอ้โหใจดีสุดๆเลยนะคะเนี่ยราคาก็น้ำขวดเท่าไหร่คะเนี่ย
น้ำสิบห้าสิบบาทสิบห้าบาท
สิบบาทสิบห้าบาทนะคะเนี่ยนะเจ้าของใจดีสุดๆเลยนะคะเนี่ยทำด้วยใจนะคะให้นึกว่าอยู่บ้านตัวเองก็แล้วกันค่ะค่ะเดี๋ยวเจ๊หวึ่งพาไปดูห้องน้ำ <laughs> ประกอบอาหารเองนี่ได้สบายเลยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนี่ขี้เกียจอะคือไม่อยากกินอยากกินหมูกระทะสั่งเลยค่ะชมพูหมูกระทะนะคะเบอร์โทรส่งฟรีนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะเดี๋ยวมาส่งให้ที่นี่เลยนะ แต่ถ้าอยู่กรุงเทพมันไม่ส่งนะคะส่งที่นี่ที่เดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดซักล้างกันดีกว่าโอ้โหแบบ โอ้โหอันนี้เขาเรียกวินเทจหรืออะไรเจ๊หวึ่งก็ไม่รู้นะเนี่ยแบบบ้านๆนะคะกระมังเราดีๆนี่เองนะคะเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านแท้ๆเลยค่ะเนี่ย แจ๋วไว้แล้วค่ะเนี่ยล้างจานตรงนี้นะคะมีเนี่ยที่ล้างจานให้ มีสกอตไบรท์ให้นะคะเนี่ยอาล้างกันตรงนี้เลย โอเคค่ะน้ำนี่ก็มีเยอะเพียงพอนะคะนี่ก็มีประมาณหกจุดนะคะเนี่ยที่เจ๊หวึ่งน้ำนับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาเข้าไปดูรายละเอียดของห้องน้ำนะคะแบบวินเทจวินเทจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อ่ะค่ะนี่ เนี่ยนะคะเป็นห้องอาบน้ำเลยใหญ่ๆโล่งๆเลยนะคะเนี่ยเหมือนบ้านดินเลยนะคะแล้วก็มีชักโครกในตัวโห ใช้ได้เลย สองห้องนะคะตรงนี้ จะพาไปดูอีกที่นึงนะคะคล้ายๆกันวินเทจจะมีห้องน้ำชักโครกสุขาอะไรอาบน้ำในตัวเลยนะเนี่ยค่ะดูเลยค่ะอ่างล้างหน้าชักโครกที่อาบน้ำนะคะ ในตัวเลยวินเทจวินเทจนะคะ เป็นไงล่ะคะเพื่อนๆจากที่เจ๊หวึ่งนี่พาเพื่อนๆดูแล้วนะคะนี่นี่มุมนี้ที่เจ๊หวึ่งยืนอยู่นี่ก็โอ้โห สวยค่ะของจริงก็สวยไม่ได้สวยแต่ในภาพนะคะแต่เจ๊หวึ่งอยากบอกเพื่อนๆว่า ต้องโทรจองค่ะที่นี่โทรจองอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะเพราะว่ามาแล้วจะได้ไม่ผิดหวังค่ะเพราะพื้นที่เขามีจำนวนจำกัดค่ะโทรวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็จองกันอีกนะคะจองอย่างเดียวเดี๋ยวเบอร์โทรยังไงเดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะให้ไว้ในคลิปเลยนะคะโทรจองค่ะ จะได้มาเจอที่สวยๆด้วยกันนะ